รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไง โอ้ หน่อไม้ก้อนนี้แทงวังวังนั้น โอ้โห วิจอมามาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าเบามันกูแหลมตัวชุบ แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆเลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะ มันจะจางเร็ว
ครับ เรารักกันที เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไป รักกันเรื่อยๆ รักกันเพ้อๆ รักกันแบบมดคันขึ้นนม
ไซอะคะ
ไต่เต้าไง ก็บอกว่านมกูแล้ว ไม่รู้เปรตอะไร นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาววันนี้ฉลองมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อย เอาคาบาวหน่อยน้องคาบาว ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ไอ้ไรปลุด
ฉันเป็นสุภาพปัดกรีค่ะ
เจิมเล็ก ทีนี้เจิมเล็ก ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุ่งขึ้นตายโหง ปะนั้น
เจริญพรค่ะ
อ๋อ แน่น หวัดดียาย
ไหว้สาหลวง
ปันคือยายเป็นใครมาแต่ไหนอะวะ
จำฉันไม่ได้แล้วเออ ลืมแล้วนะกับฉันนะ ไอ้ร้อยจำไม่ได้เออกับฉัน
ก้อยไอ้เปียก กิ๊กๆ หรือที่ เดี๋ยวยายเป็นใครมาแต่ไหนอะวะ
อ๋อ ลืมแล้วนะกับฉันนะ ไอ้ฉันมาพระอยู่ทุกวันวัด จำไม่ได้แล้วเออ 5 ค่ำ 18 ค่ำฉันไม่เคยขาด
ร้อย
ฉันมาพระทุกวันวัดนึ
โยมไม่แต่อยู่จันเปล่ามาวัด
มันเลย
หนูอะ แล้วยายมานี่มีตุลาร้อยอ่ะ พอดีต้องการพบฤาษีไงอ้าว ปักห้อยตัว ต้องการพบจาน
จาน
ต้องการมาพบฤาษีอ๋อเหรอ อาจารย์ก็นักเหมือนกัน แล้วมีตุลาร้อยโยมเป็นใคร เตือนนี่ โยมเจอไรก็ว่า
จ้านั้นเจอใหญ่อีบ แต่แต้วกลางบ้านก็อยากอีบลี นามกูเน็ตเต่าตี
เจอไรก็ว่า
อีบลีฮะ
อีบลี อ่ะ เพื่อโจปากกูแลกอีบลี เจอเอิญกันลุยไม่เจอเจออีบลีฮะเพื่อโจปาก เจอที่เจอจ้อยเจอกลอยเจอกริมเจอลิมเจอปลอยเจอน้อยเจอน้ำเจอดำเจอมิดก็ได้บอกเจออีปลี อ่ะเพื่อโจปากกูแลกอีปลี คนยิ่งเลยเจออีปลี เราเป็นปลาแต่แรกอีปลีอ่ะเพื่อโจปากกู เจออีปลีพอแล้วแหละ ยี่ที่พี่แปลวนั่น ฉันไม่ได้โยมแม่ตรงโกมแล้ว ให้ยายมาตุลาร้อยยาย
คือฟันเด้กะแต่คือนะฉันนอนอยู่แต่ต้น ถึงมีเด็กหญิงคนหนึ่งเดินร้องมาขอตู้ ว่าเปิดตู้จี ฉันถามว่าแกเป็นใครแกบอกว่าแกคือป่ายิ่งตู้จ่าดา มาติดละมาหนักฟอนดินเด่นเคยหนาลาโดฉันถามว่าเหตุผลอะไรเป็นลูกเลือดเนื้อเจือก็ได้เจือเจ้าลูกก็ตั้งแต่มาเดินอยู่ในป่า แกว่าแกนี่มาปลอบังคับให้แกแต่งงานบังคับให้แกเอาผัว แต่ว่าแกไม่เอา